สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel TippyTippo นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้หน้าปกเราคงจะบอกเรียบร้อยแล้วว่าทิปกำลังจะมาทำอะไร ไม่ต้องเดาค่ะ วันนี้ทิปจะพามาลอง Test Drive รถ Tesla นะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ขับ Tesla ตื่นเต้นมากๆมากๆมากๆเลย ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะขออธิบายก่อนว่า Tesla เนี่ยการจองTest Drive เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็กด จอง Test Drive นะคะ ใส่ zip code แล้วเขาก็จะบอกว่า สถานที่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยที่เราจะสามารถมาทำ Test Drive เนี่ยได้ที่วันไหน แล้วเราก็กดจองวันที่แล้วก็เวลาเท่านั้นเองเรียบร้อยง่ายดายมากๆค่ะ ส่วนวันที่มานะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมาก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือใบขับขี่นะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็น Tesla ในอเมริกานะคะ ไม่รวมถึง Tesla ในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ เพราะว่าทิปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขั้นตอนการทำ Test Drive ของประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีคิดว่าอยากจะได้รถใหม่เพราะว่ารถที่ขับอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็น Toyota RAV4 ที่รุ่น 2006 ก็นานมามากแล้ว บวกด้วยสามีของดิฉันนะคะ คุณเดฟนะคะ บอกว่า จะซื้อรถใหม่ให้ตั้งแต่ตอนที่กำลังอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็postpone เนิ่นนานมาบอกว่าเออยังไม่เอายังไม่เอาจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เรียนจบแล้วได้งานทำแล้ว ก็เลยมานั่งคิดกัน นั่งคำนวณกันเรื่อง financial ว่าเราจะซื้อรถใหม่ได้หรือไม่ แล้วพอโจทย์คำว่าจะซื้อรถใหม่ซื้ออะไรดีคิดไปคิดมาก็อยากได้ Tesla ด้วยความที่ภรรยามีskill การขับรถที่ห่วยแตกมาก เดฟก็เลยบอกว่า you ควรจะมีรถที่ self drive ได้นะ เพราะว่า you ขับรถแบบว่าแย่มาก เพราะฉะนั้นควรจะมีรถที่สามารถขับตัวเองได้ ก็เลยมาจบลงด้วย Tesla แต่ว่าก่อนหน้าที่จะซื้อเนี่ย เราก็ควรจะต้องมา test drive ก่อนนะคะ ทีนี้สิ่งที่อยู่ในใจเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 2 รุ่นก็คือ Tesla Model 3 แล้วก็ Tesla Model Y Model 3 เนี่ยก็จะเป็นรุ่น basic สุดถูกสุดนะคะ ส่วน Model Y เนี่ยก็จะคันใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าราคาก็แพงขึ้นมาด้วยเป็นเงาตามตัว เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่ารุ่นไหนที่เราจะชอบ คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยค่ะว่าคุณเป็น แฟน โมเดล 3 หรือว่าโมเดล Y นะคะ อยากจะดูเหมือนกันว่าเพื่อนๆชอบโมเดลไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆโหวตวันนี้ก็คือว่าสีไหนที่ควรจะใช่ เพราะว่านั่งเถียงกับเดฟนานมาก ตอนนี้มีสีในใจก็คือสีขาว สีเทา แล้วก็สีฟ้า ซึ่งทิปเนี่ยชอบสีขาวกับสีฟ้า ส่วนเดฟเนี่ยชอบสีเทากับสีฟ้า แต่ว่าตอนแรกที่บอกว่าเอาสีขาวสิมันถูกสุดเลยนะ มันไม่ต้องเพิ่มเงิน มันไม่ต้องเพิ่มเงิน แต่ว่าถ้าเป็นสีเทากับสีฟ้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้สีนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เลยกำลังนั่งเถียงกันอยู่ว่าจะเอาสีอะไรดี เพราะว่าเดฟไม่ชอบสีขาวเลย เพื่อนๆชอบสีอะไรกันบ้าง เม้นบอกกันหน่อยว่า Tesla สีอะไรแบบว่าควรจะซื้อนะคะ เดี๋ยวจะทิปจะกลับมานั่งดูคอมเมนต์ว่าเพื่อนๆโหวตว่าอะไรกันบ้างเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวก็บรรยากาศการ test drive จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
Read the sign. We have to go in from the outside.
Use outside. Just see the color right here first maybe.
I want to go in.
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในโชว์รูมกันนะคะ ว่ามีสีอะไรที่มาโชว์บ้าง แล้วก็สีอะไรที่เราจะเลือกกันในท้ายที่สุดไปดูกันเลยค่ะ
Sitting in the back of this, I can say, if I had to sit in the back.
But it's very rare chance that you sit there.
Yeah. Can Minoy reach that is the question.
Yeah, maybe.
Check out the front. So this is important. Well, it doesn't really matter. So this goes on the right side of the garage. This will have to go over there.
Yeah. Pillow.
One pillow.
My pillow.
That's all.
And then only thing that we need to maintain is just the water for vibrator.
This one should be, I guess you swing on it the old-fashioned way.
Yeah.
Just snap it.
This is Model Y.
I don't know.
Since we have a chance, we can check out inside, okay?
Yeah, it should go back a little more. This is unacceptable. I'm not going to.
But this one feel more comfortable in the like overall.
Oh, yeah, it's way better back here because this is a lot higher and it's a lot bigger on the inside. It's more open. So it's not too claustrophobic like the other one is.
But it's rare chance that we're gonna sit back here.
Right. We don't have passengers very often either.
We just have a dog.
Yeah. Seat is very comfy.
Yeah, I literally don't have to touch the brake at all. I'm just not used to it.
But the car is very quiet. You see?
There's no engine.
Engine.
I rode in the Ford. What am I looking at here?
Ooh, Charger, wireless charger.
Yeah, I can feel it. Yeah, it's a fast drive. Yeah, I can say that it can accelerate super fast. I'm not even pushing it all the way before.
And I like the way that I see the road, the way that I sit up high like this, and the way that the steering wheel is not like kind of
Is it comfy?
yeah, it's very comfy. ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Tesla Model 3 นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็คนชอบกันมากเลย เพราะว่ามันถูกที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็ลองรุ่นแพงก่อนแล้วเราก็มาลองรุ่นถูกกันดูนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ย ความรู้สึกเอาจริงๆ คือไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กก็ไม่รู้นะ เรารู้สึกว่ามันพอๆกัน แต่ว่าด้วยความที่ต่างกันเนี่ยน่าจะเป็นที่จุของด้านหลังที่รุ่น Model Y เนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นนี้เนาะ เอาละค่ะ ไปดูกันว่าจะเป็นยัง ไง
What are they doing?
ขับแล้วจะเหมือนกันหรือจะต่างกันหรือเปล่าไปดูกันนะคะ
I feel very confident on this car.
Okay, tell the fan what is our choice.
So we drive the Y and we drive the 3, which is the smaller one. And I like
This one is $500. This is a $500.
Yeah, we need that.
It's yeah, they come with the free charger over there. It's like this. But it's this one it can connect to the house, but it's charged slower. Like this.
No, we need the supercharger.
But the faster one is gonna be the wall charger like this is.
Yeah, I know that.
But we need to hire the electrician to set it up too.
Yeah, we need that. We need the supercharger.
Yeah. We bought a car. We bought a car. Finally, we booked one already นะคะ เราจองรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็กำหนดการรับรถเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณเดือนเมษา ซึ่งตอนนี้ก็คือเดือนกุมภาเรียกว่าแบบเร็วมาก ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะ บางรุ่นก็อาจจะรอจนถึงประมาณปลายปี บางรุ่นก็รอกลางปี แต่ว่ารุ่นที่เราจองไปโชคดีมากก็คือได้เดือนหน้านะคะ แล้วก็รอให้เพื่อนๆรอดูกันละกันว่าตอนรับรถเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนที่เราได้รถแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมอีกทีกันนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
The smaller one, actually. I never thought I would. It has nothing to do with the price, because Rue can tell you I don't care about the price at all. I really don't care. I just want the one I like better. And I like the little one better. The Model 3 is more comfortable for me. I enjoy driving it more. I felt like I could see a lot better. I like the window and the way the steering wheel fit. It's just a better feeling car for driving. In the back, it's very small, but I'm never going to sit back there. So if you're someone that has passengers all the time, you may not like this one. But if you don't have passengers, you probably like this one better.
Yeah. But anyway, we don't get the red color though. We're gonna go by the blue.
No. Blue. Blue color.